เราเดินเข้ามาในร้านชาบูนะครับผม วันนี้มื้อเย็นเราจะกินชาบูที่ Sapporo นะครับผม คาดว่าน่าจะอร่อยนะครับผม จะเป็นชาบูสูตรฮอกไกโดนะครับผม ไม่รู้เขาไปไหนกันแล้วล่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ให้นั่งไหนครับ สมาชิกชาวคณะก็ทยอยกันเข้ามานะครับ อยู่ตรงไหนเนี่ย เออมามา ต้องแวะสุดหล่อของเรา มองเห็นเบียร์ครับ มองเห็นเบียร์ สงสัยจะ Buffet มีทั้ง beef ทั้ง pork แล้วก็ lamb นะครับผม เขายังจัดไม่เสร็จมั้งคิดว่า
ของเรากินตรงนี้อะครับ
ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
แต่ไม่รู้ตรงส่วนไหน
ตรงชั้นสองมันก็มีเหมือนกันนะ ตรงที่ขึ้นไปห้องน้ำมันก็มีเป็นเหมือน
อันนั้นเนื้อแกะ
เนื้อแกะ
อ๋ออันนั้นคือ